มิบุนมาทางนี้ลูก <c oughs> นี่โก้สเดน not b หรอกอ้วนเดน not can buy อยู่เดน know it already come here มิบุน ไอ้บลอดีมีบุญก็ต้องทำเอาขอนมปังมาล่อมีบุญมาทางนี้ลกูกมาเร็วๆมากำมะฮียโยนโยนโยนไปทางโน้น โยนโยนอย่ามันนี่โยนเองถ้าโย,ยนใส่ขี้แล้วโยนใส่ขี้แล้วมันจะไม่กินเฮียเฮียมาร์กเอาเอี๊ยเฮียกินเอาติดขี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรีบไฟบุง้งเอามาให้มันกินนะมาอันนี้ตัวผู้นะคะ,อะเอ้ไอ้ดื้อจริงเลยย่า เฮียเฮยเีย,เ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 ยไป้พอแล้วโยนเลยลูกโยนโยนมีบุญเอโยนทุกกี้โยนไปทางนน้นสิโยนให้พวกมันกินเร็วเร็วเร็วติดขี้แล้วนะ่นน แสบก็บพอ,สอ,อแสบไา่เลยวงุดหงอะไรหรอกดูสิมันหมดแล้วลูกเดี๋ยวค่อยกินไหมมันติดขี้มันก็ไม่กินหอเ่มากเลยลูกมีนบุน Week I will come the doctor and look about. What? I say <coughs> next week I let come the doctor for look for an time you about here and there. Yeah. she lose the hair now. Maybe you know? maybe she has something, some insect on the skin, you know. มูเพ้โมเ o r t e r บ๊า, <laughs> บายบัดบีข้าดูสิมีบุญหิวจัด้ย,ยชนตูดเอาเอาะเลยชนตูดเลยชนตูดชนตูด อยู่อยู่อย่างแรงกินกินมาละสามขัก็พอนะลูกเนาะครู้ s m o k e ่านไหม You, you n o see ฮะ <Yeah. S 1> You don't don know where t h e You only see another but no one not o k t h r Ah, tệ bón chê, si, tệ tệ bon. Ugh, nèo. Hem nó bay, hê, bay, hê. Hem nó bay, hê, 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 Yeah, hê, huh? no, yeah, yeah? you. hê, huh? I know but they not find you they know you ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องผับมูนด้วยนะคะ if you like my video please subscribe and make alive for me too thank you for watching my video see you next time bye